สวัสดีทุกคนนะครับอันดับแรกเองผมอยากจะชี้แจงเรื่องที่โพสต์นะครับก็อยากจะขอโทษก่อนเลยนะครับหลังจากไปไล่เลียงทำลายโทรหาแอดมินนะครับซึ่งผมมีอยู่เจ็คนนะครับก็ทราบเรื่องมาแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะน่าจะเป็นผมเองนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็มีการกินเลี้ยงปีใหม่กันแล้วก็ผมเนี่ยไม่ทราบเลยว่าน้องผู้หญิงในรูปเนี่ยเป็นใคร และบวกกับผมกับทางดิวเนี่ยเราจะโพสต์นะครับแซวกันเรื่องภาพที่ทางทางพี่ดิวแกโพสต์ post, เรื่องเกี่ยวกับสาวๆแกก็จะชอบโพสต์รูปสาวๆแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งผมก็ไปโพสต์ในรูปนั้นแต่อาจจะใช้ถ้อยคําที่ผมว่าไม่ได้เลยไม่เหมาะสมเลยก็อาจจะเพราะเรากึ่มกึ่มแล้วด้วยอนี้ครับพอตื่นมามารู้ก็ไม่คิดเลยว่าเป็นตัวเองเพราะว่าหนึ่งผมเป็นคนให้เกียรต ผู้หญิงนะครับแล้วก็ไม่เคยโพส์ในมุมแบบอยากคายอะไรถึงขนาดนี้แต่ด้วยตัวเองก็อย่างที่บอกว่าแซวกับคุณดิวอยู่ตลอดอยู่แล้วนะกับพี่ดิวนะครับเพราะถ้าเกิดใครตามเพจดิวเนี่ยก็จะทราบว่าเขาจะมีการลงรูปของผู้หญิงในทํานองแบบนี้ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นแค่อีกหนึ่งรูปที่เขาโพสต์แล้วเข้าไปแซวแต่พอตอนหลังมารู้ความจริงเนี่ยโอ้โหรู้สึกตกใจมากนะครับแล้วก็ ต้องขอโทษจากใจจริงเลยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าอย่าไปดึงผมไปเกี่ยวกับการเมืองหรืออะไรเลยเพราะว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยนะครับผมเป็นนักร้องนะครับเป็นศิลปินคนทํางานวงการบันเทิงมันคือคนละเรื่องเลยมันเลยทําให้ผมเนี่ยไม่รู้ว่าน้องผู้หญิงท่านนี้เขาคือใครนะครับก็อยากจะใช้คลิปนี้นะครับชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับก็ได้จะเคลียร์นะครับ ส่วนทางผมเดี๋ยวจะให้ทีมงานนะครับติดต่อนะครับไปทางคุณหญิงนะครับและอยากจะขอโทษเทีด,ด้วยนะครับที่เกิดความผิดพลาดแบบนี้กับผม